ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่เก้าธันวาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าปะทะเดือดสิบสองแนวรบรายงานเพิ่มเติมออกมาครับไทยเรายึดเนินหกเจ็ดเจ็ดช่องอานม้าเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับถล่มฐานเขมรแตกตกเขาเป็นปุ๋ยเกลื่อนแนวรบเกลื่อนป่ากันเลยทีเดียวซึ่งก็ยังรวมไปถึงทัพเรือครับยิงจากภาคทะเลเนี่ยระอุตลอดแนวเลยกับบริเวณโซนจังหวัดตราดที่ยังดุเดือดอย่างต่อเนื่องเขมรก็ยันเราได้กับพื้นที่บ้านสามหลังในตอนนี้อยู่ประกอบกับ เอฟ สิบหก ของไทยเรากับกริปเพนของไทยเราครับก็ขึ้นอาละวาดแต่เช้าเรียกว่าเขมรกระเจิงกันเลยทีเดียวตั้งแต่แสงแรกของวันยังไม่เริ่มโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาตามต่อกันได้เลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่กันก่อนกลายเป็นว่าวันนี้เข้าสู่วันที่สามของการปะทะเดือดกับเขมรแล้วนะครับกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองและก็จันทบุรีตราดเนี่ยจัดหนักจัดเต็มโดยเฉพาะอำเภอพนมดงรักอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นั้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกับปืนใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่ระดมยิงใส่กันอยู่ในตอนนี้ซึ่งก็มีอัปเดตออกมาแล้วครับเป็นรายงานล่าสุดนะฐานเขมรมีการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใกล้กับโรงพยาบาลพนมดงรักก็เลยทำให้ตอนนี้วุ่นกันเลยครับได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยและก็ชุดแพทย์เนี่ยเข้ามาอยู่ในบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เขมรทำตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการวนลูปมาแบบเดิมก็ได้ก็คือยิงใส่พลเรือนยิงใส่ประชาชนไทยเราและรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดในพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับกับการสู้รบในวันที่สิบธันวาคมนี้โดยมีการปะทะกันเนี่ยเกิดขึ้นตามแนวรบหลักสี่จังหวัดชายแดนของไทยเราเลยได้แก่จังหวัดแรกครับพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็เปิดทั้งหมดเนี่ยห้าแนวรบกันเลยทีเดียวทั้งบริเวณพื้นที่ช่องจอมช่องเปรอช่องระยีก็จัดหนักจัดเต็มครับยิงปะทะกันอย่างดุเดือดรวมไปถึงยังมีปราสาทคณาครับที่เราสามารถยึดได้แต่เขมรก็ยังไม่ยอมยังระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องและก็แนวรบปราสาทตาควายนะครับตาควายเองก็ยังถือว่าดุเดือดนะเขมรเขาก็อยู่พื้นที่ได้เปรียบมากกว่าบวกกับอาวุธบวกกับบังเกอร์ต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถรุกเข้าพื้นที่ได้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของทุ่นระเบิดอีกซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพปราสาทตาควายนะครับเราก็พร้อมสร้างใหม่เหมือนกันนะถ้าเกิดเขมรอยู่ฐานตรงนั้นเราก็ต้องเอามันลงมาให้ได้นะครับรวมไปถึงยังมีอีกแนวรบช่องกลางและก็แนวรบปราสาทตาเมืองทมตาเมืองทมเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่ได้มีข่าวรายงานดุเดือดอะไรมากแต่ก็ยังมีการรบอย่างต่อเนื่องเหมือนกันแล้วในวันนี้นะครับทุกแนวรบเนี่ยยังไม่ปรากฏการสูญเสียเลยและเหตุการณ์ก็ยังไม่ยุติลงยังมีการปะทะเดือดอย่างต่อเนื่องอันนี้เฉพาะจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นนะครับก็เปิดไปห้าแนวรบส่วนจังหวัดศรีสะเกษครับก็มีการปะทะหนักดุเดือดเช่นเดียวกันกับสี่แนวรบหลักซึ่งตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ยุติลงเลยนะครับได้แก่แนวรบเขาพระวิหารครับในพื้นที่ช่องซัมแตโดนตวนภูผีสัตตาโสมพนมประสิทธิโสและก็ช่องตาเท่าก็ยังดวลปืนใหญ่กันอยู่นะครับแต่ว่าช่องซัมแตเนี่ยเหมือนเราจะ ยึดได้หลายโซนเลยนะกับแนวรบพระวิหารครับเขมรก็ยังขึ้นมาไม่ได้เขาก็พยายามจะรุกคืบเข้ามาเอาคืนส่วนอีกแนวรบหนึ่งครับก็เป็นแนวรบพระพรหมวิหารครับอยู่บริเวณปราสาทพระวิหารนะผามอยแดงและก็ห้วยตามาเรียจุดนี้แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ดุเดือดและก็ยังมีแนวรบภูมะเขือช่องโดนเอาพรานยาวพรานหินแปดก้อนซึ่งทั้งสามแนวรบนั้นก็ยังไม่มีรายงานผู้สูญเสียนะครับยังมีอีกหนึ่งแนวรบนะก็เป็นแนวรบช่องสะเดาแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานกับการปะทะเกิดขึ้นนี่เป็นแนวรบพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับหลักๆก็มีสี่แนวรบแหละที่เขมรจ้องจะเดินขึ้นมายึดพื้นที่ฝั่งไทยเราส่วนอีกจังหวัดหนึ่งครับจังหวัดอุบลราชธานีก็มีอยู่สองแนวรบหลักนะครับมีการปะทะเป็นระยะก็คือแนวรบช่องบกกับแนวรบช่องอันม้าดุเดือดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสองแนวรบเนี่ยแต่ว่าดุเดือดมากซึ่งทั้งสองแนวรบตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานการสูญเสียและเหตุการณ์ก็ยังไม่ยุติลงและจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็มีหนึ่งแนวรบหลักในพื้นที่ช่องสายตะกูได้เริ่มมีการปะทะกันครับซึ่งก็ยังไม่ได้รับรายงานการสูญเสียและก็เหตุการณ์ยังไม่ยุติอันนี้เป็นรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพภาคที่สองเองนะครับก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าโอ้โหดุเดือดมากกับโซนกองทัพภาคที่สองนะครับคือรบกันแบบหนักหน่วงจัดหนักจัดเต็มเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่สองเนี่ยก็ปาไปแล้วสิบแนวรบสิบสองแนวรบซึ่งเขมรเมื่อเช้านี้เนี่ยก็มีการยิงปืนคอใส่ช่องโดนเอาหนักมากนะครับพร้อมกับป้อมปูนปราสาทตาควายหรือว่าช่องอันม้าคือระดมยิงปืนคอใส่ไทยเราแต่มีเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องครับเมื่อคืนนี้กลายเป็นว่าเนินหกเจ็ดเจ็ดในบริเวณพื้นที่ช่องอันม้าครับที่บอกว่าเขมรอยู่สูงได้เปรียบเรายึดได้ยากเหลือเกินแต่สุดท้ายแล้ววันนี้ครับเราสามารถยึดเนินหกเจ็ดเจ็ดจากฝั่งเขมรได้ในบริเวณพื้นที่ช่องอันม้าตอนนี้ก็เหลือเพียงกลับมาเคลียร์พื้นที่ซึ่งในจังหวะที่เราสามารถยึดได้นั้นเนี่ยเขมรก็ควบคุมสมรภูมิเนินหกเจ็ดเจ็ดเนี่ยโอ้ยาวนานมากนะครับเพราะว่าเนินนี้มันสำคัญเป็นเนินสูงที่สุดในบริเวณช่องอันม้าเลยใช้ยิงปืนใหญ่เนี่ยถล่มเข้ามาไทยอย่างต่อเนื่องเราเนี่ยก็สูญเสียมาโดยตลอดโดยเฉพาะฐานแดนไกลนะครับถูกถล่มยับเลยแล้วฐานในเราก็บาดเจ็บหลายคนแต่ก็มีวีรกรรมการยึดเนินหกเจ็ดเจ็ดครับเราก็ไปสูญเสียจ่าสิบโทจิรวัฒน์มุ่งกลางจากอาวุธหนักของเขมรที่ระดมยิงเข้ามาก็ต้องสารุดีทหารกล้าด้วยนะครับที่ยอมแลกชีวิตเพื่อแผ่นดินเลยทำให้ตอนนี้เราสามารถยึดเนินหกเจ็ดเจ็ดได้แล้วเหลือเพียงแค่การเข้าเคลียร์พื้นที่ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับเขมรอาจจะมีการระดมยิงปืนใหญ่เข้าใส่ไทยอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมเพราะว่าเนินตรงนั้นเนี่ยอย่างที่รู้กันเขาอยู่มานานแล้วก็เขาคุ้นชินพื้นที่ซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังแล้วควบคุมพื้นที่ตรงนั้นเอาไว้ให้ได้สถานการณ์ก็เข้าขั้นดุเดือดรบแตกหักกันไปแล้วนะครับฐานในเราก็ซันโวปืนใหญ่โจมตีจังหวัดอุดรมีชัยจังหวัดพระวิหารตั้งแต่ช่วง ห้านาฬิกาของวันนี้เลยยังมีอีกหนึ่งรายงานครับก็คือเครื่องบินรบกิปเพนกับ เอฟ สิบหก นั้นได้ขึ้นบินว่อนตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับเพื่อที่จะไม่เขมรยิงศาสตร์ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเข้ามาในพื้นที่พลเรือนก็พอขึ้นไปแล้วเนี่ยปฏิบัติการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทิ้งไข่ตรงเป้าต่อเป้าหมายทางทหารกัมพูชา เราก็เห็นได้ว่าฐานแตกยับเยินเลยมีคลิปออกมาจากฝั่งกัมพูชาเองไม่ใช่ฝั่งไทยเรานะครับฝั่งกัมพูชาเนี่ยฐานแตกยับเยอะมากแล้วก็วิ่งหนีกันอุตลุดแต่อีกหนึ่งรายงานที่สำคัญไม่แพ้กันที่เราต้องเฝ้าระวังกันเลยครับมีฝูงบินโดรนของเขมรเนี่ยบินทั่วบริเวณช่องอานม้ากับช่องบกและก็เนินห้าร้อยลากยาวไปถึงอ่างเก็บน้ำพรานเสือเลยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นลำที่มีติดระเบิดนะแล้วลำที่เหลือก็บินคุ้มกันและก็หาเป้าหมายจุดนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าโดรนนี่แหละเป็นสิ่งที่เรารับมือยากที่สุดเพราะมันไม่มีเสียงเลยซึ่งก็มีทั้งอาวุธวิถีโค้งอาวุธวิถีตรงเลยครับที่ยิงเข้ามาตกในพื้นที่ฝ่ายไทยเราทั้งช่องโดรนเอาแต่ว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ปลอดภัยคาดว่าอาจจะเป็นลูกคอหนึ่งร้อยมิลลิเมตรอันนี้ก็เป็นการอัปเดตในพื้นที่กองทัพภาคที่สองนะครับเป็นการอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับกองทัพภาคที่หนึ่งตอนนี้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเช้าตรู่เลยครับทัพภาคหนึ่งเนี่ยก็ยิงต่อต้านปืนคอของข้าศึกอย่างเขมรได้ก็น่าจะยังระอุดูเดือดกันเหมือนเดิมทั้งหนองยาแก้วหนองจานและก็บ้านคลองแผงซึ่งถึงแม้ว่าเราจะรุกคืบเข้าไปยึดได้เนี่ยแต่เขมรก็ยังระดมยิงไม่หยุดตอนนี้สื่อเขมรก็เริ่มกังวลแล้วนะครับว่าเราเฮ้ยทำไมเอาจริงเอาจังขนาดนี้หลายพื้นที่เนี่ยเราสามารถยึดได้แต่ว่าแนวรบหลักๆปราสาทตาควายครับที่เรายังคาราคาซังอยู่ในตอนนี้เพราะเขมรก็ไม่ได้ยอมเหมือนกันส่วนอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงกองทัพเรือกันบ้างโอ้โหตอนนี้ดูเดือดถึงขั้นส่งเรือหลวงเทพาครับยิงปืนใหญ่จากภาคพื้นดินภาคพื้นทะเลเนี่ยเข้าพื้นที่ยุทธศาสตร์เพื่อที่จะถล่มบ้านสามหลังในยุทธการตราดปราบปรปักษ์ตอนนี้ยังดูเดือดมากนะครับเสียงปืนยังไม่หยุดไม่หย่อนเลยตลอดตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาน่าจะปาไปยี่สิบชั่วโมงแล้วที่ยิงกันกระหน่ำเหลือเกินซึ่งก็เป็นกองทัพเรือของเรานะครับได้ส่งทหารนาวิกโยธินเข้าปะทะยึดพื้นที่บ้านสามหลังที่บ้านหนองรีตำบลจำรากจังหวัดตราดตั้งแต่วันที่เก้าเลยแล้วการปะทะเนี่ยเป็นเวลาหลายสิบชั่วโมงแล้วนะครับนาวิกก็ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาครับได้ขุดบังเกอร์เป็นคูเลตที่หลบกำบังก่อนใช้อาวุธหนักปืนใหญ่เนี่ยตอบโต้ฝั่งไทยเราทำให้กองกำลังเนี่ยต้องล่าถอยออกมาคือเราเข้าไปในพื้นที่บ้านสามหลังได้แล้วนะครับแต่ว่าเรายังอยู่ในพื้นที่ไม่ได้เพราะไม่มีที่กำบังไม่มีอะไรเลยก็เลยต้องถอยกลับมาใหม่แล้วใช้ปืนใหญ่เนี่ยยิงนำเข้าไปก่อนซึ่งเขมรก็ตอบโต้กลับมาแบบนั้นเหมือนกันแล้วช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับกองทัพเรือก็ส่งสารไปยังเรือหลวงเทพาเพื่อที่จะให้ยิง support ด้วยปืนใหญ่เพื่อเข้ายึดพื้นที่บ้านสามหลังได้สักทีหนึ่งจึงกลายเป็นทำลายฐานที่มั่นกัมพูชาไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกำลังนาวิกโยธินจนสุดท้ายครับเราก็สามารถเผาทำลายบ้านสามหลังได้สำเร็จรวมถึงตัวบังเกอร์ที่คาดว่าจะใช้ในการเก็บยุทโธปกรณ์ซึ่งก็ถูกทำลายไปด้วยเช่นกันแล้วหลังจากการปฏิบัติการนะครับกองทัพเรือก็ดำเนินการให้กำลังพลและเรือรบตรวจการเนี่ยลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและถูกยกระดับสู่สภาวะพร้อมรบซึ่งอาวุธประจำเรือทุกชนิดเนี่ยก็ถูกเตรียมพร้อมเต็มกำลังด้วยเพื่อที่จะตอบสนองสถานการณ์ทันทีอันนี้เป็นรายงานที่เป็นข่าวดีมากนะครับเราสามารถเข้าตีเข้ายึดบ้านสามหลังได้แล้วแล้วก็เผาทำลายเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกได้เลยว่าเอาใจช่วยพี่น้องทหารแนวหน้าทุกนายนะครับที่เสียสละเพื่อชาติและต่อต้านเขมรได้แบบนี้การที่เขมรจะมารุกรานเราเราขอตอบโต้ไปก่อนรุกรานเข้าไปก่อนลุกยึดพื้นที่ เนินจุดสูงได้เปรียบเอาให้สุดเลยและขณะที่ผมรายงานอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก นั้นและก็กริพเพนก็ได้บินไปทิ้งไข่ใบใหญ่ในเป้าหมายทางทหารครับในพื้นที่ช่องอานม้าและก็ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเนื่องจากเราสามารถยึดเนินสูงได้อย่างที่ผมบอกเลยเขมรก็ระดมยิงปืนใหญ่ปืนคอหรือว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยสาดเข้าใส่ที่มั่นฐานของเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวรออัปเดตกันหลังจากนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าช่วงเช้าตรู่เนี่ยปะทะเดือดกันหนักมากคงต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เฝ้าระวังไปด้วยกันเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
อยู่นานมากแล้ว มีรถยนต์เล็กซัสหนึ่งคัน เราก็เผาไปแล้วครับ นี่บ้านพักพวกมัน ตั้งฐานอยู่ที่นี่ มีมอไซค์ใช้ ฐานใหญ่ รถมอไซค์ยึดได้ประมาณสิบคัน